สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จาตุรงค์ การเกษตร
อยู่หมดแล้ว
เดี๋ยวเพิ่นมาเติมมันเด้อ
เขายกจับเอาน้ำไม่ย่าแดงกินให้
<laughs>
น้ำแข็งไปย่างไปกินบ่ได้เท่มันนั่นน่ะ
พุ่นตั้งอยู่พุ่น ทั้งอันนั้นประตูมันน้ำรถอยู่พุ่นก็มี ทั้งอยู่พุ่นก็มี
น้ำให้เราจมก็ได้ดอกน้ำ
เนี่ยเป็น เพิ่นก็สิเอามันใส่จังซี่แหละครับพี่น้องเพิ่นเพิ่นแซ่ท่อนพันธุ์แล้วเด้ ว่าแซ่มันสิเกิดบ่ดีเห็นว่ามันมันมีแซ่แซ่โดนบ่นายง
เห็นหางยี่สิบยี่สิบเท่านั้น
โอ้ มันสิแตก
แล้วก็เอาไว้เอาใส่สอบไปจักสามมื้อ
บ่มไว้ว่าติเออ
มันก็สิออกนอกจากภาพ
เออเออ แล้วมันออกนอ แซ่ไว้
นี่คือเดี๋ยวหลายแต่ละดูวัน
เพราะว่า YouTube ซุมื้อนี่มันถึงกันแล้วนะเฮาเบิ่งเฮาเบิ่งนำช่องเพิ่นเบิ่งวิธีการมันก็ขึ้นคือกัน นะครับเนี่ยเป็นวิธีการ
เดี๋ยวหลายแต่นั่ง
เห็นไหมครับมันจะมี
อ่า อันอันอันเพิ่นสิเฮ็ดหุ่นดี
เออ นี่นะครับ นี่บ่เพิ่นสาธิตให้เบิ่งนำ
ขายเลี้ยงเลี้ยงอยู่ประกาศ ก็ไปขายไม่หมด ขายเลย
โอ้ยย่างเลยเบิ่ง
นู้นดู นอนเลย
เพิ่นใส่สอบไว้ก็นึกเสียนึกว่าขี้ยางมันบ่แม่นเอามันท่อนมันตัวเนี่ยวะ เขาขายนะครับนี่เป็นเงินเป็นทองหมดนะครับ
สอบรถอันนั้นก็ค่อยหน่อยใคร
สอบมาเท่าใด
สิบบาท
ก็ร้อยกว่าบาท
เออปาดเถอะ
ร้อย
แม่แล้วร้อยสามสิบ
ร้อยสาม
รถจังเสีย
เขาขายนะครับขายบรรจุกระสอบขายกระสอบเรื่องหนึ่งร้อยสามสิบเนี่ย มีแต่เงินทั้งนั้นเลยครับมันบ่แม่นนั่นเลย
ลงเลยเลย
เขาก็
มาตรฐานนี่ เอามา
นี่นะครับมันก็เป็นรายได้เนาะพี่น้อง
มาตรฐานนี่
ใส่จนเต็มมันก็จะ
ผมมาไงนะโอ้ย
แต่ว่าอยู่ให้เฮามันบ่มาตรฐานคือให้เพิ่นเด้
จ้างามแต่ว่า
มันคือ
บ่ได้เรียกเลย
นายงต่อกันเองบ่อนพานนั่งนี่ไอ้ที่นั่งนี่บ่ไล่ไปได้นายง
มัน หลายพันเนาะ
เอออันอันนี้เพิ่นต่อเองเด้อครับเพิ่นเบิ่งแบบเบิ่งแบบอยู่ช่องนี่แล้วก็ไปต่อเอา
ไปซื้อแล้วว่าอันนั้นเอา
ไปซื้อสำเร็จแล้วเป็นเด้
ไปซื้อสำเร็จบ่ดีก็เอาเฮ็ดเอาดอก
แม่นบ่ สำเร็จมันเท่าใด สามหมื่น สี่หมื่น ได้บ่
สำเร็จมันบ่
สามเดือนก็สิประมาณสามหมื่น
เออ
มือมา
แต่ว่าอันนี้ทำเองนะครับประดิษฐ์เองนะครับนายงแกทำเองนะครับ
จากมา จากคนเรียน
ซื้อเหล็กซื้อหยังมาออกเอา
มันหมื่นหมื่นหมื่นนะ
เออ
ว่า
มาใส่อีกแน่จะสอนแม่เนี่ยมองเนี่ย
นอน
นะครับนี่โครง
ตาบ่บ่ได้เล่นงาน
โครงมันก็ทำเองได้นะครับ
งานไม่คือจะ
คือมันใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างคือนั่งนั่งฉีดฮอร์โมนก็ได้เด้รถอันนี้
งาน
สบาย ต่างได้ใช้แรงงานเมียนำ <laughs>
โอ้ตำรวจมา พ่อหมดแต่วัน คือมันเองสี่ตัวนี่ หมดเป็นเดียว
ผัวครับ มันมันลดมันลดแรงงานได้ผัวครับเมียก็ฉีดนั่งฉีดฮอร์โมน
ข้าวทานปากนั่นบ่ ตาบักเลยเสีย
ตั้มบ่ มีเวลา
เอามันแล้วสักคนหลดเสียงเนาะ
โอ้ยเดี๋ยวต้องขอ
เต็มแล้วครับเต็มแล้วก็จะไปนะครับ
ช่องยูทูบคือว่าจังไหนล่ะ
จาตุรงค์การเกษตรครับจาตุรงค์
ตั้งหุ่นไหมนะ
จอจานสลาตอเต่าสระอุ
จ้าจ้า
รอเรืองงูคอควายกะลันจาตุรงค์ถามพ่อก็ได้ ไม่ดอยเรารู้จักอยู่หรอก
ทำไมงึกงักงักงักแล้วบัดเนี้ย
ระวังโฮมเด้อ มันมันว่าหาได้ไปซื้อแง่หรอกดอกรถไถเอาเอาหาสิบแรงนี่แหละมัน รุ่นกลางนี่กำลังดี
คือหอมแล้วนะ
ฮะ
เอาไปนี่กัน
ให้มันพ้นกัน นะครับ
ไปก้อน
ก็ให้ดูตั้งแต่ต้นไปจนจบเลยนะครับดูหลายๆโอ้ยระวังระวังระวังล้มล้มแล้วล้มแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ตำยัง
ตัดไม่ก็ได้ดอก
ไม่จะขาด ตำยังล่ะ
ยอดไผ่
ตำ
มีอุบัติเหตุครับ <laughs> โฮมหัก <laughs>
เสียบปะเนี่ย เสียบไปได้ป่ะ
โฮมหักน้ำ
เสียบไปพอดอก
เออ เอาเรื่องยัดลง มันจริง
เดี๋ยว
โฮมหัก นะครับมันจะแตกยอดอ่อนอย่างนี้แหละครับ เดี๋ยวมันก็เกิดแล้วนี่
เอาลำมันไงนี่จัง
ไปเลย
เสียบ เสียบว่าท่านก็ย่างเสียบก็ได้บ่ยากเพิ่นเฮ็ดจังซี่แหละครับ ปกติเขาจะตั้งเกียร์ไว้ดิรถ เอ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดเนี่ยเห็นในหลายช่องมันเฮ็ด แต่ว่าเที่ยวนี้เพิ่นมีคนเสียบให้อยู่ ไปได้เร็วเลยครับครั้งหนึ่งไปครั้งละสามล่อง เหลือมันเหลือเวลาเหลือเวลาไปทำอย่างอื่นครับ อย่างนายงก็ไปส่งพัสดุได้อีก นี่คือข้อดีของการใช้เครื่องจักรหรือว่ารถไถ ในไร่นะครับ สมัยตะกี้ยางค้นยางเนี่ยโอ้ยเบิดเบื่อกับเบิดมืออันนี้มันเหลือเวลาเดี๋ยวก็เล่าก็เฮ็ดแล้วแล้ว เป็นร้อยไร่ก็เฮ็ดได้ครับเสมอ นะครับ กำลังดีครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เกษตรกรเข้าถึงแล้วก็ครอบครองได้ง่าย เงินสดก็ดี เงินเส้นก็ซื้อง่าย <laughs> โฆษณาคูโบต้าก็บอกเขา <laughs> คูโบต้าอุดรนะ นะครับก็จะเสียบไปอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวสิตัดเป็นตอนนะพี่น้องมัน มันเฮ็ดยาวหลายคนกับบ่เบิ่ง แต่ว่าให้เบิ่งกรรมวิธีกรรมวิธีเขาปลูกมันสมัยใหม่คนเฮ็ดจังซี่แหละครับ
เอาสูงสูงสูง
เออ ช่อง YouTube
นายกสู ง
จาตุรงค์การเกษตรนะครับ หลักการก็คือว่าเน้นการถ่ายเครื่องจักร
ก็ได้ตัดเก่งก็จับแง่จับแง่
เออ
ตัดเก่งก็มาลงในมันดูมัน จับทาง ตัวตัวลง ทางแง่ยุแง่ยุลง
อืม ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับ คลิปนี้ตัดจบเพียงนี้นะครับขอบคุณครับ